ดาวพุธย้ายวันที่ สาม ตุลา สองพันห้าร้อยสิบห้า เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบเก้า นาทีจะส่งผลต่อราศีใดบ้างที่ต้องเรียกได้ว่าดูดทรัพย์ดูดสินดูดเงินดูดทองดูดความมั่งมีดูดความมั่งคั่งดูดความโชคดีเข้าสู่ชีวิตมาฟังกันเลยนะคะก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมะธาโรต์ด้วยนะคะเริ่มต้นลัคนาราศีแรกราศีเมษนะลัคนาราศีเมษต้องบอกเลยว่าพูดดีวาจาดีศัตรูอาจจะกลายเป็นมิตรนะนะยิ่งพูดดีคิดดีทำดีต้องบอกเลยศัตรูแพ้ภัยไปเองแล้วจะต้องมาเคารพนะแล้วก็จะต้องมารักเรากลายเป็นว่าศัตรูอาจจะกลับกลายมาเป็นมิตรได้นะต่อมาลัคนาราศีพฤษภหรือราศีพฤษภนะต้องบอกว่าช่วงเวลานี้เหมือนจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆมีงานใหม่มี โอกาสใหม่ๆเข้ามามีความรักใหม่ๆเข้ามามีสิ่งดีๆใหม่ๆเข้ามาจากวาจาและคำพูดของคุณเพราะฉะนั้นพูดดีคิดดีทำดีเข้าไว้ดึงดูดสิ่งดีๆดึงดูดดึงดูดสิ่งใหม่ๆดึงดูดพลังงานดีๆเข้าสู่ชีวิตนะต่อมาลัคนาราศีเมถุนหรือราศีเมถุนนะต้องบอกว่าการพูดดีต่อผู้หลักผู้ใหญ่ในช่วงเวลานี้นะผู้หลักผู้ใหญ่จะเอ็นดูมากและจะสนับสนุนส่งเสริมให้คุณมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตหรือว่าให้โอกาสดีๆกับคุณนะต่อมาลัคนาราศีกรกฎหรือราศีกรกฎนะต้องบอกว่า เพื่อนฝูงจะดีมากนะเพื่อนฝูงจะนำพาให้มีโชคมีลาภมีสิ่งดีๆเข้ามานะยิ่งพูดดี คิดดีทำดีร่วมกันจะยิ่งส่งเสริมกันไปในทิศทางที่ดีต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์หรือราศีสิงห์นะต้องบอกเลยช่วงเวลานี้ปากดูดทรัพย์ดูดสินดูดเงินดูดทองนะเงินไหลกองทองไหลมาเพราะวาจาดีนะคำพูดดีจะทำให้เงินไหลกองทองไหลมานะต่อมาชาวลัคนาราศีกันหรือราศีกันนะต้องบอกว่าช่วงเวลานี้พูดดีเป็นศรีแก่ปากนะพูดดีเป็นศรีแก่ตัวเพราะฉะนั้นพูดสิ่งดีๆเข้าไว้ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาได้แน่นอนนะชาวลัคนาราศีกันนะต่อมาชาวลัคนาราศีตุลหรือราศีตุลนะ ต้องบอกว่าช่วงเวลานี้ให้ระวังคำพูดให้ดีนะวาจาศักดิ์สิทธิ์ค่ะพูดอะไรได้อย่างนั้นเพราะฉะนั้นพูดสิ่งดีๆเข้าไหมอวยพรสิ่งดีเข้าสู่ชีวิตเยอะๆแล้วจะมีสิ่งดีเข้ามานะต่อมาชาวลัคนาราศีพิจิกหรือราศีพิจิกนะต้องบอกว่าคำพูดจะให้โชคให้ลาภเด้อนะเพราะฉะนั้นแล้ววาจาศักดิ์สิทธิ์นะวาจาเป็นผลนะวาจาสำเร็จผลเพราะฉะนั้นพูดดีคิดดีทำดีอวยพรให้ตัวเองเอาไว้โชคดีโชคดีโชคดีร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยนะคิดแบบนี้แล้วจะสิ่งดีๆจะเข้ามาต่อมาชาวลัคนาราศีธนูหรือราศีธนูนะคะต้องบอกว่า ปากดีวาจาดีจะส่งผลให้การงานดีมีความมั่นคงมีการมีชื่อเสียงโด่งดังมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานเพราะปากเพราะฉะนั้นพูดดีคิดดีทำดีเข้าไว้สื่อสารดีๆส่งผลดีแน่นอนนะต่อมาชาวลัคนาราศีมังกรหรือราศีมังกรนะมันเหมือนกับว่า มีโอกาสเจริญเติบโตก้าวหน้าในหน้าที่การงานหรือว่าความสำเร็จในชีวิตก็เพราะคำพูดคำพูดจะน่าเชื่อถือมีแต่คนเชื่อถือคุณนะเพราะฉะนั้นพูดดีคิดดีทำดีวางตัวให้ดีและทุกอย่างจะดีเองต่อมาชาวลัคนาราศีกุมหรือราศีกุมนะเขาบอกว่าจะดีจะเสียอยู่ที่คำพูดเพราะฉะนั้นพูดดีคิดดีทำดีเข้าไว้จะมีโอกาสดีๆเข้ากับคุณนะสุดท้ายราศีมีนต้องบอกว่าช่วงนี้วาจาดีมีเสน่ห์จะมีคนตกหลุมรักคุณเพราะวาจาที่มีเสน่ห์ของคุณนั่นแหละใครรักคำนายอย่าลืมพิมพ์นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงาน